รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เด็กๆ วันนี้เรากลับมาเจอกับรายการ Get
เลด idea
Idea วันนี้นะคะ รายการ Get Idea จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องงานวิทยาศาสตร์ และงานเทคโนโลยี เพื่อส่งเสริมให้เด็กกล้าคิดกล้าแสดงออกค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของแรงทดเฟืองค่ะ โดยวันนี้น้องหนึ่งท่านนะคะ จะมานำเสนอผลงานให้เราได้ชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพีรวัส ประสานพานิช ชื่อเล่นชื่อข้าวกล้อง
ครับ
ผมอายุเก้าขวบครึ่ง
อ่าวันนี้น้องข้าวกล้องทำผลงานขึ้นมาหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะ ชื่อว่าอะไรคะ
Hang man ออกกำลังกายครับ
Hang man ออกกำลังกายตัวนี้ประกอบด้วยอุปกรณ์หลักๆ มีอะไรบ้างคะ
มีมอเตอร์
มอเตอร์อยู่ตรงไหน ชี้ให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ
นี่ครับ
มีมอเตอร์
เฟืองชุดที่หนึ่ง
ครับ
เฟืองชุดที่สอง
เพราะฉะนั้นมีเฟืองทั้งหมด
สองชุดครับ
สองชุดด้วยกันนะคะสำหรับการทำงานของตัว Hang man ตัวนี้ทำงานยังไงคะ
ทำงานโดยการมอเตอร์จะส่งแรงหมุนให้กับเฟืองเล็กเฟือง
ตรงไหนคะ
เฟืองเล็กอยู่
มอเตอร์ อ่า
ตรงนี้
ค่ะ แล้ว
เฟืองเล็กจะขบเฟืองใหญ่
ค่ะ
ทำให้หมุนช้าลง
ครับผม
และเฟืองชุดที่สอง
ค่ะ
ก็จะเฟืองเล็กขบเฟืองใหญ่ให้เกิดการหมุน
อืม ค่ะ
ช้าลง
ช้าลงก็คือ Hang man ก็จะหมุนได้ช้าลงกว่าเดิม ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดครูชูถามเป็นแนว idea นิดนึงว่า เราสามารถที่จะใช้เฟืองแค่ชุดเดียวในการทำงานได้ไหมคะ
ได้ครับ แต่จะเร็วไปและอาจจะทำให้แฮงแมนหัก
อ๋อ ก็คือถ้าเกิดเราต่อเอ่อตัวชุดเฟืองเนี่ยแค่หนึ่งชุดอาจจะมันอาจจะเร็วเกินไป ใช่ไหมคะ อาจจะทำให้ตัว Hang man เนี่ยอาจจะแตกหักได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองสาธิตให้เพื่อนๆชมดูนะคะว่าลักษณะการหมุนของเฟืองทั้งสองชุดเนี่ยมีการหมุนแตกต่างกันยังไงอ่ะพร้อมอธิบายด้วยนะคะ
ครับ
เอาเลยค่ะอ่าตอนนี้กำลังเสียบมอเตอร์อ่ายังไงคะ
เฟืองชุดแรกหมุนเร็ว แต่เฟืองชุดที่สองหมุนช้าลง
อ่าก็คือเฟืองชุดแรกก็คือเฟืองเล็กขบเฟือง
ใหญ่
อ่าก็คือให้ทดแรงช้าอยู่แล้วนะคะ ความช้าจะส่งไปที่เฟืองชุดที่
สอง
อ่าก็คือเฟืองเล็กไปขบกับเฟือง
ใหญ่และเกิดการหมุน
นะคะ หมุนช้าลงกว่านี้อีกหนึ่ง step นะคะ หรือถ้าเราสังเกตง่ายๆก็คือเห็นไหมคะว่าเฟืองทั้งสองชุดนะคะ ลักษณะการหมุนทั้งสองข้างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยใช่ไหมคะน้องข้าวกล้อง
ใช่ครับ
ฝั่งนี้จะหมุน
เร็ว
ฝั่งนี้จะหมุนช้านะคะ
ช้า
อันนี้ก็เลยเป็นคำตอบว่าทำไมถึงต้องทำเฟือง
เฟือง
สองชุดใช่ไหมคะ หลังจากที่น้องข้าวกล้องทำเจ้า Hang man ตัวนี้ขึ้นมาค่ะ เรา get idea อะไรจากผลงานชิ้นนี้คะ
เราสามารถนำเฟืองมาก่อสร้างสิ่งต่างๆได้
ค่ะ
และช่วยประโยชน์โดยการผ่อนแรงได้ช้าลง
ประโยชน์ อ๋อ ก็คือเราได้ความรู้ในเรื่องของการใช้เฟือง แล้วก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของแรงทดเฟืองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นผลงานชิ้นนี้ต้องถือว่าเป็นผลงานที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้สำหรับสัปดาห์หน้าเราจะมาดูเกี่ยวกับงานนวัตกรรมและเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องอะไร ต้องคอยติดตามชมนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราลาท่านผู้ชมกันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับ
วันนี้เรากลับมาเจอกับรายการ Get
Get Idea
Idea สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของแรงทดเฟืองค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ